ครับ
อย่างกิจกรรมมาเป็นไงบ้างคะต้อนรับตรุษจีนกับวาเลนไทน์
ก็ก็สนุกมากครับ เป็นเป็นงานที่ที่ค่อนข้างอลังการงานสร้างนะ มีจุดบูธ
ตั้งแต่ตั้งแต่การหมุนเปิดตัวของเรามาแล้ว
วันนี้เราเพิ่งเห็นว่าเวทีของเราเนี่ยคือมังกรหมุน
เออมังกรหมุน
มีมีแล้วก็มีจุด station ต่างๆนะครับ มีทั้ง เอ ไอ Wallpaper Generator มีทางฮูลูแล้วก็มีอะไรที่คุณชอบนะ
อ่ามีเสียงเสียงเซมซี
อ่า
อ่าแล้วก็มีดูดวงนะครับสายมูเตรูต้องห้ามพลาดครับ
ดูดวงดูดวง ครับผม
เมื่อกี้ไปลองมาแล้วชอบบูธไหนอะไรมากที่สุดอ่ะ
ที่ผมชอบนะ ผมชอบเสียงเซมซีมันแบบดิจิตอลแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นของจริงได้
เพราะคุณดุกดิกคุณคุณชอบ
ผมก็โอ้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 
เอ่อชอบเล่นชอบเล่น
โอ้
ของผมชอบถังหูลู่ครับ เพราะว่าของกินมันมันเลิศ
เออมันช่ำมันช่ำเลยแหละ
<laughs> มันอร่อยมันอร่อยอร่อย
ดูเราสนุกสนานกับงานนี้มาก
ครับ <laughs> สนุกจริง
Enjoy
<laughs> Enjoy เวอร์
ให้ชวนแฟนๆดีกว่าค่ะ
เออมาเชิญมาหน่อย
ก็วันตรุษจีนนะครับ ใครอยากจะมาสนุกแบบพวกเราเนี่ย แล้วก็มานั่งแบบมังกรหมุนวนแบบรับความรักนะครับก็สามารถมาได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์ครับ
อืม ความรัก ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน SiamCenter Year of the Dragon A Celebration of Luck
Year of the Dragon A Celebration of Luck Love and Prosperity นะครับ
Love and Prosperity นะครับ อย่าลืมมานะครับผม
อ่า
โอเค
ถามถึงซีรีส์หน่อยค่ะตอนนี้
ซีรีส์เราใกล้แล้วค่ะ
โอ้โห
อ่ะ คุณพูดเลยเรื่องเนี้ย
สองตอนสุดท้าย
เออ
เนื้อเรื่องอันยาวไกล ซึ่งมีทั้งจุดโต๊ะอ้าวโอ้ตั้งหลากหลาย
ตัว
ก็พรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เวลาเดิมสามทุ่มสิบห้าครับ มาดูได้ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ไอชีครับ มาดูกันว่าชาลีจะได้เจอกับเบบหรือยัง
ครับผม ตามนั้นเลย
อ่าแล้วแล้ว Final Episode แล้วล่ะ
เออ
Final Episode นะครับเอ่อวันที่ เก้า เนี่ยเราเราขายบัตรไปแล้ว เราก็หมดภายใน ห้า นาทีนะใครที่ไม่ได้บัตรก็ไม่เป็นไร
อือหือเรียกได้ว่า
เพราะว่าเรายังมีfan meeting นะครับเปิดบัตรเอ่อเปิดขายบัตรวันที่
อ่า
สาม นี้
ใช่วันเสาร์นี้ครับ
อีกสองวันครับผม
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับ อย่าลืมมาเจอกันเยอะ
อย่าลืมไปกดบัตรกันนะทุกคน มาเจอกันได้
เออ final episode นี้มันมีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนๆบ้างไหม
เออนอกจากไปดูเฉย
หุย ก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องมีแบบสะพงเซอร์ไพรส์นะ
ๆเออมันต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ
ๆส่งไป ฉันเซอร์ไพรส์กับเธอมากเลยตอนเนี้ย
เออมันขนาดไหน
ไม่เราเราก็มีคือเราเนี่ย เราเคยมีโชว์แล้ว เราเคยมีโชว์ของเพลงพวก Speed of Love หรือว่าเพลงที่เป็นเพลงรวมหรือเพลงเดี่ยวอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ก็มีแบบตอนแบบ first episode
ครับ
ก็คือ อี พี แรก
ครับเราก็เราก็มาเริ่มใหม่
แต่ตอนนี้ อี พีสุดท้าย
เรามาเรียน choreograph ใหม่เราเอาเพลงเดิมๆเนี่ยมาปูใหม่ให้แฟนๆได้รับชมกันเลยครับ
อ่า
บอกเลยว่าจึ้งแล้วก็ Final Episode นะครับ เรามีอะไรให้คุณแน่ๆ อย่าลืมอย่าลืมมาดูกัน เพราะว่ามันห้องเย็นอ่ะมันไม่ได้ แต่ว่ามีแน่ๆมันมีแน่ๆมันมีแน่ๆมันมีแน่ครับผม
มันห้องเย็น มันห้องเย็น
มันอยากจะพูดแต่มันพูดไม่ได้
มันพูดไม่ได้จริงๆ
มันแบบมันติดอยู่ที่ปากมันแบบ อื้อหือ
แต่แฟนๆที่
ไม่ spoil หน่อยเหรอเข้าปล่อยแล้วมันไม่เป็นไรแล้ว
อ่ะ
มันมันค่อนข้างนะ มันค่อนข้าง
เอางี้ อ่ะพี่เสี่ยงดวงเอง
อ่า
เออ
ใครที่เคยดูหนังค่ายใหญ่ๆของฝรั่งที่เขาหนังจบแล้วไม่ออกจากโรงรอดูนะครับ
อ่าเอกดิตเหรอเธอ
เออ
โดนนะ
โดน
โอ
เอาพี่ชอตขอ้โทษนะ
ย
ก็คือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับคนที่มีบัตรแล้วถูกไหม
แน่นอน
ไม่ผิดหวังครับผม
แค่มันได้มานั่งดูกับพวกเราเนี่ย พวกเราก็ดีใจมากๆแล้วเหมือนกันเออ
ย้อนถามไปกว่าที่เราจะมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ อี พี แรกมาเนี่ย
โหเล่นเอาจริงตั้งแต่ อี พี แรก ก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆที่แบบ support เรา
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่แบบไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบเปรี้ยงป้างจนมีคนมาหาพวกเราเยอะขนาดนี้
ครับ
แบบมันก็แบบหายเหนื่อยที่เราทำงานหนักกันมา
อืม ใช่คือโปรเจกต์นี้เราต้องบอกเลยว่าเราอยู่กับมันมาประมาณปีกว่าแล้วตั้งแต่เริ่มออดิชั่นตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อปถ่ายรายการ Boys Journey อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ารวมเพื่อนๆแบบว่าสิบสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้วทำให้แบบว่าเรามี
สิบสองคน
friendship ที่ดีแล้วพอได้ถ่ายทำเสร็จ on ไปแล้วผลตอบรับมันดีมากๆมันทำให้แบบว่าเราหายเหนื่อยแล้วก็ <laughs> พูดต่อดิเดี๋ยวมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
พูดก่อนพูดก่อน
ทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชอบ วนเข้าไม่ได้เลยไม่คือมัน happy ไง happy ที่แบบว่าเออแบบว่ามีคนมารู้จักเรา
ดีใจดีใจที่มีทุกคนมาสนับสนุนครับ
ครับนั่นแหละ
ก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเลยครับ
แต่ถึงซีรีส์จะจบเนี่ยเรายังมี part ของการไปเจอแฟนๆด้วยบอกเลยว่ามีมีแน่ๆแล้วก็มีเยอะด้วยครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมหาเวลา
ใช่ อืม
spoil ให้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ตอนนี้มันเยอะแล้ว
เออห้องเย็นอีก
จะเป็นแฟนมีตที่ต่างประเทศเหรอ
เออไม่ได้ฮะ
ฮะอะไรนะ
ใครพูด
โอเค
ไม่ไงก็แบบไปเจอแฟนไงต่างประเทศ
เออ
อุ้ยแต่แต่คุณอย่าเลิกลากอยู่นิ่ง
เพราะเราไม่ได้มีแต่แฟนไทยอย่างเดียวไง
ก็แฟนจีน
ก็
เนี่ยเราก็มาเต็ม
อะไรเต็มเลย
ถ้าเขาเออ
เลยแฟนต่างประเทศอ่ะ
ก็คงน่าไม่รู้อ่ะตอบไม่ถูกแล้ว
ๆก็ต้องก็ต้องรอติดตามดูนะครับเออ
อ่ะเอาแฟนมีตที่ไทยก่อนดีกว่าอ่ะ
เริ่มร้อนนะดูดูทรงเหมือนจะต้องเข้าห้องเย็น
ร้อน ร้อนร้อน
อ่ะพูดถึงแฟนมีตที่ไทยหน่อยดีกว่าอ่ะ
ก็วันที่สองสามมีนานะครับ ใครที่อยากมาเนี่ยก็สามารถกดบัตรได้นะครับ วันเสาร์ที่สามนี้นะครับสามกุมภาครับ
ที่สามกุมภา
ใช่ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ผมว่านะเราอาจจะไม่ได้ต้องแย่งกันเพราะว่าเรามีสองรอบ
อ้
อ่า
อาจจะผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะได้มาแล้วก็
าว
happy กันกับโชว์ที่พวกเราจะให้พวกคุณได้ดูนะครับ
สองรอบนี้โชว์แต่ละโชว์มันเหมือนกันทุกรอบไหม
อันนี้เรียกได้ว่าไม่เข้าห้องเย็น เพราะยังไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าแล้วหนูไม่ได้โรยสลิงลงมาแล้วแต่งหน้าลงมาด้วยเหรออันนั้น
คือผมบินมาครับ ผมบินแล้วก็ลอยมาหมุนตัวกลางอากาศอะไร
อ่ะไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วนั่นแหละเรายังไม่เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเขากำลัง
ใช่
plan กันอยู่แล้วเราก็เริ่มฝึกกันแล้วตอนนี้มีโชว์ที่เราต้องไปเริ่มตั้งแต่ต้นใหม่เลยครับผม
อืม
เรามีส่วนช่วยในการคิดโชว์หรือว่าเสนออะไรยังไงไหมเออ
ก็ก็มีก็มี
แบบเสนอไอเดียอะไรพวกนี้ในระหว่างแบบเราซ้อมอะไรก็มีแบบเติมอะไรเข้าไปได้ครับ
อ่าไอเดียเต้นไอเดียโชว์ที่เราอยากทำแล้วถ้ามันโอเคเขาก็จะ support เราอยู่แล้วครับผม
พอมันทั้งสิบสองคนเนี่ยมันแบบคิดกันยากไหมอ่ะแต่ละคนแต่ละความคิดอะค่ะพอสิบสองคนอะ
ก็ก็ไม่ยากนะ
อืมเนาะ
ทุกคนก็แบบดู joy ๆกับสิ่งที่เราแบบสิ่งเดียวกันน่ะ คือทุกคนอยากอยากสนุกอยากเอ่อ improve เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาการเต้นให้หรือว่าการร้องเนี่ยให้แฟนๆได้ดูอะไรใหม่ๆ แล้วก็ที่ดีกว่าเดิมครับผม
เพราะผมว่าเหมือนทุกคนอ่ะก็อยากทำให้แฟนๆเนี่ยสนุกที่สุดเหมือนกันครับ มันก็เลยแบบน่าจะแบบพยายามให้มันไปในทางที่ดีที่สุดเหมือนกันครับ
ใช่
เราตื่นเต้นไหมคะมันเป็นเหมือนแบบ fan meeting ครั้งแรกที่แบบ
ครั้งแรก
เรียกได้ว่าตื่นเต้นทุกอย่าง <laughs> เพราะผมมาใหม่ตั้งแต่ซีรีส์
แต่ซีรีส์เออ
ตั้งแต่แบบมาออกงาน
อ่า
เออ
และแฟนมีตเนี่ยก็ยังผมก็ยังไม่เคย
เออ
<laughs> ก็รอว่าผมจะเป็นยังไงในงานแฟนมีตเหมือนกัน
คือไม่ใช่แค่แฟนๆที่รอกูเองก็รอ
<laughs> ผมก็รอตื่นเต้นตัวเองเหมือนกัน
รอตัวเอง
แต่พวกเธอก็ดูสนุกสนานกับการทำงานอะไรแบบนี้มากเลยนะ
ก็จอยก็จอยแหละ
มันจอยมันสนุกมีแบบมีทุกคนมาหากันครับ ก็ดีอยู่แล้วครับ
แต่มันเหลือเวลาอีกแค่เดือนนึงมันเตรียมตัวทันใช่ไหม
ก็ค่อนข้างอย่างอย่างแบบ
อะไรนะ
เราทำงานเสร็จแล้วก็แบบต้องไปแบบซ้อมไปทำอะไรแบบนี้ต่อครับ ก็ค่อนข้างจะทรงงานหนักครับ
ทรงงานหนัก เพราะว่า หลังจากนี้ทุกวันก็จะมีไปซ้อม
<laughs>
อ่
เออ
ซ้อมซ้อมหนักช่วงนี้
า
เพราะว่าเราเริ่มอย่างที่บอกเริ่มใหม่หมดเลย
เออ
แต่ภูภูเองก็จะใกล้สอบด้วย อืม แบ่งเวลายังไงช่วงนี้
ลองงานหนัก
เป็นไง
เขาเรียกได้ว่า
ได้ไปสะดุดลานเกียร์ตัวเองบ้างไหมเนี่ย
คือเราก็ไปเราก็แบบพยายามตามเรียนในสิ่งที่เราขาดไม่ได้เช็คชื่ออะไรแบบนี้ก็แบบมีถามเพื่อนมีแบบไปเรียนย้อนตามแต่ก็ค่อนข้างจะหนักหนักหน่วงพอสมควร
อ่า
เพราะว่า วิศวะนี่ค่อนข้างสอบยาก
เออ
<laughs> แต่ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับ
เราแบ่งเวลายังไงอะคะ
เหมือนก็ ก็ทุ่มมากับตรงนี้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบความฝันของเรา มันเป็นโอกาส ก็อยากจะทำแบบตรงนี้ให้เต็มที่
ครับ
ตรงนั้นก็เหมือนแบบพยายามคง ไว้ให้รอดอ่าตอนนี้เรายังไม่มีแบบตัวแบบ F
เออให้รอดเออ เออเออ
ฟื่ๆยังไม่มียังไม่มี
เอ่อ <laughs>
แต่ว่าถึงยังไปได้ดีสองอันคู่กัน
ใช่ ตอนนี้ยังไปได้ด้วยดีทั้งคู่ครับ
เราก็ไม่เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
แต่ก็
ใช่
สู้
แต่ก็ไหวนะ
สู้เต็มที่ครับ
งั้นฝากหน่อยค่ะใกล้กัดกดบัตรแล้ว
เออกดบัตรวันที่สามเลยละ
วันที่สามนี้
เอ่อ
อ่ะ ไป
ก็ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับในการกดบัตร แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อมาดูพวกเรากันเยอะๆพวกเราจะตั้งใจทำแฟนมีตนี้ออกมาให้ดีที่สุด เพราะว่าเรามีมีกัน สิบสอง คนเนี่ยเราก็อยากส่งพลังไปให้ถึงพวกคุณนะครับแล้ว เอ่อถ้ามากันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ บังคับให้ พี เอส ขึ้นเวทีให้ดู แล้วก็ให้ พี เอสเต้นสักหนึ่งช็อตนะเออ
ว้าวป่าโทนี่ก็อยู่ในเรื่อง
เพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงในเรื่องเราก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะ <laughs> อันนี้กดไลค์แล้วนะ
พูดเองนะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
กดได้วันที่เสาร์ที่ สาม กุมภานะครับที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ครับอ่า
อืมสองวันแล้วเนี่ย ครับ
มี สอง รอบให้เลือกเลยนะครับ หรือใครอยากมา สอง รอบก็ยินดีครับ
ยินดียินดี
โอเคค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตไหมครับ